สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผมนะครับ Dino Gamer และวันนี้เราจะมาอัดคลิปกันนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ server นะครับ โอเคครับ แล้ว ท่านก็จะเกิดที่ spawn ตรงนั้นนะครับ แล้วท่านก็จะเจอกับตรงนี้ครับ ให้ท่านเดินไปครับ ท่านก็จะเจอกับชื่อของแอดมินต่างๆครับ ก็ผมก็จะไม่อ่านครับ มันเยอะมากครับครับ นี่ครับ กิจกรรมก็เลี้ยวทางนี้ครับอ่าครับ แต่กิจกรรมตรงเนี้ยยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็นกฎต่างๆ หนึ่งห้ามเกลียน สอง ห้ามขอของแอดมิน สามห้ามขอ โอ พี เด็ดขาดครับ สี่ห้ามพลัดข้อความ ห้าห้ามพูดคำหยาบแบน ไอ พี ครับ และนี่ก็นี่ครับ หัวฟ้าฟ้านี่ก็แอดมินอีกคนนึงครับ ครับช่างเขาทำอะไรก็เรื่องของเขาครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งต่างๆครับ มาดูกันได้ครับ แล้วขึ้นครับ แล้วก็ไปที่วาร์ปครับ วาร์ป วาร์ป อันแรกครับ เป็น พี วี พี ครับ ก็จะมีแบ่งเป็นไฟล์ครับ ก็มี Red กับ Blue ครับ ลองกด Blue ดูครับ Blue ใช่ไหม นี่ครับ แล้วท่านก็จะเกิดมาในสีของท่านครับ แล้วก็มีธนูขายและลูกธนูขายครับ ก็ขึ้นไปยิงข้างบนได้ ยิงข้างบน มีที่ซุ่มยิงด้วยครับ ก็ยิงกันแบบนี้ครับ โอ้ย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 ขออภัยครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็กลับไปที่ spawn เลยครับ นี่ครับ กลับไปที่ spawn เสร็จแล้วครับ คืออะไร ใครเอามาปิดไว้เนี่ย ต่อไปกิจกรรมครับ นี่ครับ ไม่รู้ใครเอาไปปิดไว้ครับ กิจกรรมก็มีสามกิจกรรมครับ คือจำเขาวงกตและยิงธนู ยิงธนูนี้ผมทำเองนะครับ โอเคครับ ไปจำเลยครับ นี่ครับจำก็ มีรางวัลระบุเอาไว้ รางวัลคือ ยี่สิบ เพชรครับ ดาบทองแล้วก็ ไอรอน ยี่สิบ ครับ อ่า โอ้ยโอ้ยจริงๆทำไมเนี่ย นี่ครับ ก็ ยากพอสมควรนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมจะไม่เล่นนะครับ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ด่านก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเมื่อท่าน ได้ทำการมาถึงอย่าง เอ่อ เส้นชัยครับ ท่านก็จะเจอกล่องของรางวัลครับ เปิดได้เลย และ นี่ก็เป็น รายชื่อผู้ชนะครับ มีหนึ่งคนครับที่ผ่านมาได้ครับ ก็โอเคครับ ต่อครับ ต่อครับก็ ไปที่วาร์ปอีกเช่นเคย จำเสร็จก็เขาวงกตครับ ขอบอกว่าเขาวงกตนี้ ใครไม่เก่งจริงอย่าเล่นครับ ยากมากครับ ดูแล้วด่านก็ใหญ่พอสมควรครับ นี่ ครับ ยากครับ ขนาดผมยังหลงเลย โอเคครับ อันต่อไปครับเป็นกิจกรรมที่ ผมสร้างขึ้นมาเองครับ ก็คือ ยิงธนูนั่นเองครับ ก็ยังไม่เสร็จครับ แต่วันนี้ก็จะเปิดห้าโมงครับ ยิงธนูไปกันเลย มีธนูขายครับ แล้วก็ ลูกธนู ลูกธนูครับ นี่ครับ ปิดประตูก่อน นี่ครับ สีเทานี่คือแบบ มันจะวัดระดับของท่านว่าเป็นยังไงครับ สีเทานี่คือไม่ดีครับ สี เหลืองก็ปานกลางครับ สีชมพูก็คือ ดีครับ ส่วนสีแดงนี่ถ้าใครยิงโดนครับ ได้รางวัลเลยครับ เดี๋ยว แต่ผมยังไม่บอกว่ารางวัลคืออะไร เพราะมันยังไม่เปิด ดูครับว่าผมยิงได้ระดับอะไรบ้างครับ โอ้ครับสีแดงครับผมยิงได้ โอ้โห โอ้สีแดงครับ สีเหลืองสองครับ สีแดงหนึ่ง ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับ เสร็จแล้วท่านก็ อืม โอเค โอเค เดี๋ยว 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 โอ้ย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 แหลกจัง เดี๋ยวค่อยจัดการกัน สปอนครับ สปอนอีกรอบ วับเรียบร้อย กิจกรรม ก็ครบครับ ไม่รู้ใครมาปิดเนี้ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ นี่ก็เป็นโมเดลครับ เข้าไปเลยครับ โมเดลนี้ก็เป็น ให้ท่านเชิญชมโมเดลต่างๆได้ ก็มันจะเป็นแบบ แบบ แอดมาได้ทำการสร้างไว้ก็ให้คุณเดินชมได้ นี่ครับ โมเดลต่างๆก็สวยงามกันเลยทีเดียว แต่ผมไม่ได้สร้างนะครับ ก็แอดใครไม่รู้กัน ไปที่สปอนอีกรอบหนึ่ง โมเดลเสร็จก็ตัดไม้ครับ ไปกันเลย ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเคเดี๋ยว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  นี่ครับได้แล้ว ตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตัดไม้นี่ก็ถ้าไม้หมดก็แจ้งแอดได้บอกแอดมาเลยถ้าไม้หมด นี่ครับมีไม้ขาวกับไม้โอ๊กครับ ก็ ไปกันเลย ต่อไปก็คืออะไรต่อ คุกครับเป็นคุกเดี๋ยวผมจะพาไปดู คุกกับครับ คุก คุกนี่เดี๋ยวไปดูกับข้างหน้าก่อน คุกนี้ผมออกออกแบบเองครับแต่โมเดลนี้ผมไม่ได้สร้างครับ แอดก็ช่วยสร้าง นะครับ คุกเนี่ยเขียนว่าคุกครับ คุกนี้ภายในตัวคุกนี้ก็จะมีเตียงกับเค้กครับ นี่ครับเตียงกับเค้ก แล้วก็ข้างหลังคุกนี้ก็จะเป็นลานประหารครับ นี่ครับลานประหารนี่ โอเค ไปกันต่อครับ พอท่านได้ทำการถึงคุกเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ ไปคราฟกันต่อครับ คราฟนี่ก็จะมีแต่โต๊ะคราฟนะครับ โอเค กดเข้าไป นี่ครับ จะมีแต่โต๊ะคราฟให้เราได้ ทำการคราฟกัน นี่ครับ มากันได้ครับต้องมีเค้กด้วย โอเค คราฟเสร็จก็ free food ครับ และว่ายน้ำ free food นี่คืออาหารฟรีครับ นี่ครับ มีแต่เค้กครับ กินเค้กได้ครับ แล้วก็ อ่า อาหารหมดครับ บอกแอดครับ นี่ กับ spawn กันอีกเช่นเคย
จริงงามทั้งใบหน้า งามทั้งภายใน แม่ก็อยากจะให้ชายอะ สนใจรักหนูนานาให้มากขึ้น เชื่อแม่นะลูก
แล้วก็ว่ายน้ำครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะลูก ลูกจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับงานเปิดตัวลูกในวัน
วาร์ปว่ายน้ำไปนี่ครับท่านก็จะเล่นมาที่ว่ายน้ำครับ
ลูกชายสุดที่รัก
เป็นจุดพักผ่อนของผู้เล่นครับ นี่ครับ มาแนะนำสระเด็กกันก่อนครับ สระเด็กนี้ไม่ค่อยมันครับ แต่ผมก็ทำครับ ไม่รู้เพื่ออะไรครับ นี่ครับ เออครับ ผมไม่กระโดดครับ ขอมากระโดดอันใหญ่ครับ กระโดด อืมครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวว่ายน้ำก่อนครับ ส่วนอันนี้คืออะไร ที่มันเป็นสีสีนี่ก็คือ ใครจะแข่งว่ายน้ำก็ได้ครับ นี่ครับ แข่งว่ายน้ำครับ พอเสร็จแล้วก็ ไปที่วาร์ปอีกเช่นเคยครับ อ่า เรียบร้อย ว่ายน้ำเสร็จก็ อะไรเนี่ย อันนี้เป็น โรงเรียนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ยังไม่เปิดครับ อันนี้ก็ work ครับ เป็นแหล่งหาเงิน แหล่ง หาเงินครับ ขุดทรายแล้วก็จะได้เงินครับ นี่ครับทราย ทรายหมดก็บอกแอดอีกเช่นเคยครับ spawn ครับ โอเคครับ นี่ครับ ปลาปราสาทครับ นี่ครับปราสาทผมไม่ได้ทำเองนะครับแต่ ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าเขาทำไปเพื่ออะไรแต่ มันเป็นจุดรวมพลครับ ข้างล่างครับจุดรวมพลก็คือนี่ครับข้างล่างที่เป็นแดงๆเนี่ย โอเคก็ ออกไป จุดอื่นต่อ นี่ครับมีธงไทยอยู่ข้างบนด้วย เรียบร้อยครับ อ่าครับอันต่อไปครับเป็นกิลครับกิลกาโร่ครับ วับกาโร่โอ้ย ตัวนี้ครับ อ่า กิลนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จครับ มีอาชีพนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับอาชีพ มันจะสุ่มให้เงินคนเดียว ไม่รู้ครับ ก็มาเล่นได้ครับ ครับ กับสปอนครับ อะไรอะไรเนี่ย มีอะไรเดี๋ยว ทำไมมันไม่เห็นภาพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสปอน อ้าว ไม่รู้ทำไมครับไม่เห็นภาพอีกแล้ว นี่ครับได้แล้ว เสร็จแล้ว ก็ กิวเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปครับเป็น โถงแต่งงานครับ ใครจะแต่งงานก็ได้ครับ นี่ครับแต่งงาน ในเซิร์ฟเราก็มีคู่แต่งงานแล้วสองคู่ครับ ก็ จบไปได้สวยเลยทีเดียว นี่ก็ออกแบบเป็นรูปหัวใจครับ โอเคครับแค่นี้ครับแล้วก็ ไป warp ต่อไปครับ warp ต่อไปนี่คือ free zone ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู เป็น free zone ครับ ขอไปแป๊บนึงครับ Free zone กดเข้าไป นี่ครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคได้แล้วครับ free zone นี้ก็เป็นจุดที่ให้ท่านมาสร้างบ้านได้ครับ ทำอะไรก็ได้ครับเป็นจุดว่างของท่านก็ว่าได้ นี่ครับ free zone มีหลายบ้านเลยครับที่มาสร้าง เดี๋ยว ก็กลับไปยังสปอนอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ขออภัยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอออกจากเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากเกมแป๊บนึง
ไม่น่าทำอาหารเป็น ไม่น่าเชื่อ
เร็วสิ
ถามได้ยังไงก็ฉันไม่ได้
เงียบมาแล้วครับ ขอล็อกอินก่อน
ฉันไม่ได้พูดอะไรฉัน ร้องเพลง
นี่ครับ
ร้องเพลง
ฟรีโซนเสร็จแล้วครับ
เพลงแค่
ก็ไปที่ shop ครับ shop and sell ได้
เชื่อเลยว่าปลาตัวนี้จะรสชาติดีอย่างนี้ไข่เจียวจะละลายในปาก
นี่ครับ shop ครับ ก็มี ของต่างๆให้ขายครับ
ไปโย
มีของ ต่างๆที่เซิร์ฟขายนะครับ ก็ซื้อได้ครับ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
ล้างจาน
โอเค อันต่อไป นี่ครับ อันนี้ขอบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ ผมทำไว้ก่อนครับ เป็น บ้านเช่าครับ
นายไม่คิด
มีหลังนึงครับที่เขาเช่าไปแล้วครับ มีคนจองครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าโครงสร้างเป็นยังไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังอื่นนี่ก็หลังนี้เขาจองแล้ว
เดี๋ยว อะไร เลิกเดี๋ยว แล้วก็อย่าลืมล้างถ้วยด้วย
นี่ครับข้างในก็ จะมีเป็น เค้กครับ แล้วก็เตียง กล่อง แล้วก็ของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็หนังสือครับ เรียบง่ายครับ โอเคครับ ก็จองได้ เดี๋ยวถ้าจองครบเดี๋ยวผมก็จะสร้างเพิ่มนะ อันต่อไปครับเป็น ร้านอาหารครับ นี่ครับเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านป้ายกันครับ ร้านอาหารนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นถังขยะครับที่ผมทำไว้อีกแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ ร้านอาหารก็จะมีอาหารให้พวกท่านซื้อครับ มีหลายอย่างเลยทีเดียว ก็ ต่อครับ ร้านอาหารเสร็จก็ มีอะไรอ่ะเออครับ ของฟรีครับ ลืมไปเลยครับ นี่ครับของฟรี มีหินเรียบครับ หินเรียบ แล้วก็ ดินที่ติด ติดหญ้าครับ แล้วก็ดินธรรมดา แล้วก็ หินหยาบครับ หินหยาบ แล้วก็ ไม้ขาว ต้นอ่อน แล้วก็ ไฟครับ แล้วก็น้ำครับ กระจกครับ แล้วก็โกลสโตน แล้วก็ไม้ธรรมดา ครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไร นี่ครับ เป็นโลงศพของแอดมินทั้งหมดเลยครับ ผมก็ไม่ทราบว่าใครมาทำมันนะครับ และนี่คืออะไรครับ นี่ครับที่ยังไม่เปิดครับ เป็นโรงเรียนนะครับ ทำเป็นโรงเรียนแล้วก็นี่คือสนามฟุตบอลครับ ยังไม่เสร็จครับ แต่จะพามาชม นี่ครับ สนามบอล เดี๋ยวผมก็ยังไม่ทราบว่าเล่นยังไงครับ ก็ เดี๋ยว ส่วนใครที่อยากเล่นก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ไอ พี เซิร์ฟไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันนะครับ ส่วน ใครที่เจอ skin แบบนี้ครับ skin แบบนี้ครับ ทักได้ครับ ครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณดูครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ก็ ขอคลิปเพียงเท่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ